สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง I Dear Channel วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่พะโล้กันค่ะ เริ่มจากเอาไข่มาต้มก่อนค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเราก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีค่ะ พอไข่สุกแล้วก็แช่น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติไว้ก่อนนะคะ ให้ไข่ต้มหายร้อนก่อนค่ะ ระหว่างที่รอไข่ต้มหายร้อนนะคะ เราก็จะมาหั่นหมูกันค่ะ หมูที่แอดใช้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องชิ้นเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะไข่พะโล้สูตรที่แอดทำ แอดจะใส่แค่ไข่ต้มกับหมูสามชั้นนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครชอบเต้าหู้ก็ใส่เพิ่มไปได้ค่ะ เต้าหู้ที่ใส่พะโล้เขาก็จะเรียกว่าเต้าหู้พวงทอดค่ะ อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะคะพอหั่นหมูเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกเปลือกไข่กันค่ะ เทคนิคการปอกไข่ให้แกะออกมาสวยๆนะคะทุกคน เราต้องกระเทาะก้นไข่ให้มีรอยร้าวหรือว่ารอยแตกค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆปอกตามรอยแตกค่ะ แค่นี้เปลือกไข่ก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะทุกคนนี่ดูพี่จ๋าปอกให้ดูนะคะ ค่อยๆแกะตามรอยแยกรอยร้าวของเปลือกไข่ค่ะไข่ที่แอดใช้ก็จะเป็นไข่เบอร์เล็กนะคะทุกคน แอดว่ามันอร่อยกว่าฟองใหญ่ค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบฟองใหญ่ๆก็ใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่ก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นไข่ที่เราปอกเสร็จแล้วค่ะ เราจะมาเริ่มทำไข่พะโล้กันค่ะทุกคน วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ต้ม หมูสามชั้น ผงพะโล้ น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ แล้วก็ผักชีค่ะ เริ่มจากต้มน้ำให้ร้อนค่ะ พอน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่ผงพะโล้ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ผงพะโล้ละลายเข้ากัน พอคนไปสักพักนะคะ ก็ลองเช็คดูว่าผงพะโล้ละลายหมดหรือยัง ถ้ามันยังมีแบบเป็นเม็ดเล็กๆอะค่ะ ก็คนต่อไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้มทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยเนื้อหมูให้ทั่วๆหม้อค่ะ จากนั้นก็ต้มทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปค่ะ ต้องค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่พรวดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวน้ำร้อนมันจะกระเด็นใส่เราค่ะทุกคน พอใส่ไข่หมดแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อยๆใส่นะคะทุกคน แอดใส่เยอะไปหน่อยค่ะ สีพะโล้ก็เลยดำไปนิดนึงค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเสร็จก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บตามลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ พอเราใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปิดฝาต้มทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันว่าหมูสามชั้นของเราจะสุกหรือยังนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะทุกคน เปิดฝาหม้อมากลิ่นหอมมากเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ถ้ามันจืดไปก็ใส่ผงปรุงรสเพิ่มไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หมูสุกแล้วนะคะทุกคน ไข่ก็สีสวยค่ะ แต่ว่าแอดจะต้มต่ออีกสักสิบนาทีให้หมูมันนิ่มกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน ครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ มาดูกันว่าหมูจะนิ่มหรือยังนะคะ หมูสุกนิ่มแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากด้วย ไข่พะโล้สีสวย หมูนิ่มๆ แอดเริ่มจะหิวขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน แอดว่าเราตักไข่พะโล้ใส่ชามกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เป็นไงคะทุกคน สีสันน่ากินอยู่นะคะ ว่าแล้วก็ไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว กลิ่นหอมมากเลยอะทุกคน มาชิมกันค่ะ แอดจะเริ่มจากชิมหมูก่อนนะคะ หมูนุ่มๆเด้งๆดูแล้วน่าอร่อยค่ะ มาลองกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติอร่อยค่ะทุกคน กลมกล่อม หมูก็นิ่มเด้งมากเลยค่ะ ตอนแรกแอดกลัวว่าตอนที่ใส่ซีอิ๊วดำเยอะไปอะค่ะ กลัวสีมันจะออกมาไม่สวยนะคะ แต่พอทำเสร็จแล้วรวมๆก็สีก็สวยอยู่นะคะทุกคน ไข่ก็รสชาติโอเคอยู่นะคะทุกคนพอกินกับน้ำพะโล้แล้วเข้ากันสุดๆเลยค่ะ สรุปนะคะเมนูนี้เมนูไข่พะโล้อร่อยมาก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 เลยค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ สำหรับแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราผงพะโล้ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อได้เลยค่ะ กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าแอดจะพาทุกคนไปทำอะไรอีก ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ